สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ บิทคอยน์ หรือเหรียญดิจิทัล ในแอปพลิเคชัน Binance B I N A N C E ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันระดับโลก ในคลิปนี้
What?
ผมจะแสดงให้เห็นวิธีการสลับสับเปลี่ยนระหว่างเหรียญ
Oh my god.
แอปพลิเคชัน Binance ที่ซื้อขายเงินดิจิทัลหรือเหรียญ บิทคอยน์ นี้ เป็นลักษณะพิเศษที่จะมีคู่เหรียญ เช่น DOGE Dot กับ usdt เหรียญ usdt เป็นเหรียญมาตรฐาน อิงกับค่าเงินดอลลาร์ ความผันผวนจะน้อย ทางเว็บไซต์ Binance หรือแอปพลิเคชัน Binance ก็เลยนำมาเป็นเหรียญคล้ายๆกับเหรียญหลัก เวลาที่เราจะซื้อขายสุดหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วก็จะอยู่ในรูปของเหรียญ usdt ทีนี้เวลาเราสับเปลี่ยนเราก็ต้องดูคู่เหรียญให้ถูกต้อง ในเมนู เอส พี โอ ที Spot เนี่ย ในที่นี้ผมก็จะสับเปลี่ยนระหว่าง XRP กับ usdt
Oh yeah.
เราก็จะได้จำนวนที่เราซื้อ ซึ่งถ้าใครใช้เป็นเนี่ย ก็จะง่ายมาก แต่ก่อนผมก็ใช้ไม่เป็น ก็ลองลองดู ตอนแรกไปลงทุนเกี่ยวกับ คล้ายๆกับการขุดบิทคอยน์ ซึ่งเราไม่มีความชำนาญและมันจำเป็นต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ขุดมา สามสี่ เดือนได้ สิบ บาท มันขุดไม่เป็นไงฮะ เราเราก็เลยมาทำสิ่งที่เราทำได้ถนัดก็คือการเก็งกำไรดีกว่า ซึ่งเราก็ใช้วิธีว่าเราซื้อปุ๊บ เราก็เวลามันขึ้นเราก็ขาย เวลามันลงเราก็ช้อนซื้อ แต่เราต้องเก็บเงินสดไว้ก่อนช่วงนี้มันผันผวนมาก คือเหรียญบางเหรียญที่มันขึ้นไปเยอะๆ หรือมันลงเยอะๆ เราเห็นแล้วว่าเปอร์เซ็นต์มันสูง เราก็ซื้อหรือขายตามภาวะตลาด มันก็จะง่าย เงิน Fiat F I A T Fiat อ่านว่า Fiat ป่ะ ไอตัวเนี้ยก็เป็นค่าเงินที่อิงกับเงินโลก โอเค ขอบพระคุณที่ตามรับชมครับ คลิปนี้ก็สั้นไปนิดนึง สวัสดีครับ